ไกล สุดฟ้า ก็ไม่สามารถกั้นเรา แค่ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่การ ได้รักเธอ นั่นคือของสำคัญกว่า และมันมีค่ามากเกินกว่าสิ่ง ไหนๆฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดีสุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจจะได้ไม่ลืมเธอ ปลายขอบฟ้า กับระเบียงที่เราเคย นั่งมองท้องฟ้าด้วยกัน ต้นไม้ ต้นนั้น จะดูแลรักษามัน แทนความคิดถึงเมื่อเธอไม่อยู่ตรงนี้ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว
มีเรื่องที่ต้องบอกน้องๆทุกคนนะครับว่าวันนี้ 60 ปี ที่ใช้ชีวิตในกรมส่งเสริมการเกษตร อยู่ที่ไหนก็ทำดีได้ ขอให้เราเป็นทองอยู่ที่ไหนก็มีค่า ขอให้เราทำตัวให้มีค่าแล้วก็เราจะเป็นคนดีของสังคม ด้วยรักและผูกพันครับ
สุดฟ้า ก็ไม่สามารถกั้นเรา แค่ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่การ ได้รักเธอ นั่นคือของสำคัญกว่า และมันมีค่ามากเกินกว่าสิ่ง ไหนๆ ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดีสุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจจะได้ไม่ลืมเธอ ปลายขอบฟ้า กับระเบียงที่เราเคย นั่งมองท้องฟ้าด้วยกัน ต้นไม้ ต้นนั้น จะดูแลรักษามัน แทนความคิดถึงเมื่อเธอไม่อยู่ตรงนี้ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดีสุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบ
นะครับขอฝากข้อคิดในการปฏิบัติงานนะครับก็ตลอดระยะเวลาการทำงาน ก็เราได้พบกับสถานการณ์ทุกอย่างนะครับสมหวังผิดหวังสุขทุกข์เศร้าดีใจแต่ไม่ว่าจะพบกับเหตุการณ์สิ่งใดนะครับเราก็ผ่านมันมาได้ทุกครั้งจนถึงวันนี้นั่นคือสิ่งหนึ่งที่เราเรียกว่าความอดทนความอดทนเท่านั้นนะครับที่จะช่วยให้เราผ่านอุปสรรคและทุกอย่างไปได้ไม่ช้าทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีนะครับ
ฟ้า ก็ไม่สามารถกั้นเรา แค่ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่การ ได้รักเธอ นั่นคือของสำคัญกว่า และมันมีค่ามากเกินกว่าสิ่ง ไหนๆฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดีสุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจจะได้ไม่ลืมเธอ
ก็อยากจะฝากน้องๆนะคะว่าการทำงานที่กรมส่งเสริมการเกษตรต้องอดทนมีความขยันมีความอุตสาหะขอให้พวกเราทำงานเต็มที่แล้วก็รักในกรมส่งเสริมการเกษตรตลอดไปนะคะ
ไกล สุดฟ้า ก็ไม่สามารถกั้นเรา แค่ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่การ ได้รักเธอ นั่นคือของสำคัญกว่า และมันมีค่ามากเกินกว่าสิ่งไหนไหนๆฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจจะได้ไม่ลืมเธอ ปลายขอบฟ้า กับระเบียงที่เราเคย นั่งมองท้องฟ้าด้วยกัน ต้นไม้ ต้นนั้น จะดูแลรักษามัน แทนความคิดถึงเมื่อเธอไม่อยู่ตรงนี้ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดีสุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป จะจำเธอไว้และรักเธอไป อย่างนี้ โปรดจงมั่นใจ ฉันขอสัญญา
ก็ฝากถึงน้องๆ ที่ต้อง ทำงานต่อไป ทุกวันนี้ก็มีส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องส่วนต่างเข้ามาก็ให้ ดูแลพี่น้องเกษตรกรให้ทั่วถึงแล้วก็ ครอบคลุมรัดกุมที่สุดนะครับขอบคุณครับ
ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดีสุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจจะได้ไม่ลืมเธอ
ก็มีหลายอย่างที่อยากจะทำแต่ยังไม่ได้ทำก็มี ถ้าน้องๆคิดจะทำอะไรขอให้รีบทำ การทำงานต้องขยันอดทน และภาคเพียรในสิ่งที่เราทำ คติประจำใจของพี่ก็คือพยายามอีกนิด น้องๆจะนำไปใช้ก็ได้นะ
จะดูแลรักษามัน แทนความคิดถึงเมื่อเธอไม่อยู่ตรงนี้ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดีสุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป จะจำเธอไว้และรักเธอไป อย่างนี้
ฝากข้อคิดให้กับน้องๆก็ให้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับเพื่อความก้าวหน้าในอนาคต นะครับ
โปรดจงมั่นใจ ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดีสุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจจะได้ไม่ลืมเธอ จะได้ไม่ลืมเธอ